ในยุคที่อุตสาหกรรมเข้ามามีบทบาทในสังคมโลกของเรามากยิ่งขึ้น สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมของเรา เพราะฉะนั้น Green Transformation เลยเข้ามามีบทบาทที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดผลกระทบจากภาคอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นนั่นเอง สวัสดีครับ ผมพงศกรจันทโล Advanced Manufacturing Engineer จากสถาบันเทคโนโลยีการผลิตสุมิพลครับ คาร์บอนฟุตพรินต์คืออะไรนะครับคาร์บอนฟุตพรินต์เนี่ยถ้าในภาษาไทยก็หมายถึงในเรื่องของรอยเท้าคาร์บอนใช่ไหมครับในส่วนของรอยเท้าคาร์บอนเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการวัดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ออกสู่ชั้นบรรยากาศนะครับจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์เรานะครับไม่ว่าจะเป็นในภาคอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าในครัวเรือนนะครับและถ้าถามว่าทำไมเราจำเป็นต้องรู้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้แนวทางเนาะในการเรื่องของการลดผลกระทบจากสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ จริงๆในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเราเนี่ยนะครับก็จะมีหลายส่วนงานด้วยกันเลยที่เป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับหรือว่าในเรื่องของคาร์บอนฟุตพรินต์เนี่ยออกสู่ชั้นบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภายในอาคารนะครับภายในอาคารโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็ดีนะครับทั้งทางตรงทั้งทางอ้อมนะครับการใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับหรือว่าในเรื่องของการใช้เครื่องปรับอากาศนะครับอันนี้ก็มีผลอย่างมากนะครับในเรื่องของการที่ปล่อยคาร์บอนฟุตพรินต์นะครับออกสู่ชั้นบรรยากาศนะครับหรือว่าในส่วนของภาคการผลิตก็ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้น้ำมันนะครับมีการระเหยนะครับของสารต่างๆนะครับเคมีต่างๆนะครับหรือว่าในเรื่องของการใช้น้ำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเรามีการใช้น้ำในภาคอุตสาหกรรมแล้วน้ำเนี่ยนะครับถูกบำบัดออกมาเป็นน้ำเสียนะครับเป็นของเสียเป็นน้ำเสียนะครับในส่วนของกระบวนการบำบัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับหรือว่าคาร์บอนฟุตพรินต์ต่างๆเนี่ยนะครับออกสู่ชั้นบรรยากาศเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของผลกระทบที่มีต่อภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจริงๆแล้ว ก็จะเป็นในเรื่องของภาพลักษณ์ซะมากกว่านะครับว่าภาพลักษณ์ของแต่ละบริษัทแต่ละองค์กรเนี่ยนะครับมีการปล่อยคาร์บอนที่สูงนะครับภาพลักษณ์ก็อาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับรวมถึงในเรื่องของการซื้อขายนะครับกับผู้ค้าเนี่ยก็อาจจะยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้ผลกระทบต่อโลกของเรานะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะครับถ้าเราสังเกตเห็นข่าวนะครับแต่ทุกๆปีเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอุณหภูมินะครับอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นทุกปีทุกปีใช่ไหมครับรวมถึงในเรื่องของน้ำแข็งขั้วโลกเกิดการละลายนะครับหรือว่าป่าไม้นะครับแห้งแล้งนะครับเกิดไฟป่ามากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ได้รับผลกระทบมาจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนนะครับหรือว่าก๊าซเรือนกระจกต่างๆเนี่ยนะครับออกสู่ชั้นบรรยากาศนะครับทำให้เกิดภาวะโลกร้อนที่เราหลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินกันมานะครับซึ่งมีการพูดถึงกันเป็นระยะเวลานานมากแล้วนั่นเองนะครับ เรามีหลายวิธีนะครับในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนหรือว่าก๊าซเรือนกระจกด้วยตัวเองง่ายๆเนาะในภาคครัวเรือนของเราเองก็สามารถที่จะทำได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องรณรงค์แค่ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับในส่วนของตัวเราเองเนี่ยเราเริ่มได้ที่ตัวเองยังไงบ้างนะครับก็หนึ่งเลยนะครับเราอาจจะเรื่องของการขนส่งสาธารณะต่างๆนะครับเราอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของการรณรงค์ว่าทางเดียวกันไปด้วยกันนะครับอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เสมอนะครับก็อย่างน้อยก็เป็นเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนออกสู่ชั้นบรรยากาศนะครับหรือว่าการปั่นจักรยานนะครับถ้าสามารถที่จะปั่นได้ในพื้นที่นั้นๆนะครับก็สามารถที่จะลดการปล่อยก๊าซได้นั่นเองนะครับการใช้รถ EV นะครับซึ่งเป็นการใช้เป็นรถไฟฟ้าก็สามารถที่จะลดปัญหาพวกนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงในเรื่องของการอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับในเรื่องการเลือกใช้เลือกซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยเราอาจจะเลือกใช้สินค้าที่มีฉลากเขียวนะครับฉลากที่เป็นมิตรนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่าฉลากที่เป็นการบ่งบอกว่าการผลิตของสินค้านั้นๆเนี่ยนะครับมันมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้อุตสาหกรรมของเราเนี่ยก็จะตระหนักมากยิ่งขึ้นนะครับว่าเราควรมีการผลิตที่เป็นสีเขียวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าเราอาจจะรณรงค์การใช้อุปกรณ์ที่เป็นในเรื่องของพวกพลาสติกนะครับหรือว่าสินค้าต่างๆที่มันสามารถที่จะนำมา reuse reduce นะครับแล้วก็ recycle ได้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถนำเปลี่ยนกลับมาหมุนเวียนใช้งานได้ใหม่อยู่เสมอๆนะครับไม่ใช่ว่าใช้แล้วก็ทิ้งไปนั่นเองนะครับผม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องคาร์บอนฟุตพรินต์ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์แชร์ความรู้กันได้เลยนะครับหรือท่านใดอยากทราบความรู้เกี่ยวกับเรื่องใดในด้านเทคโนโลยีทางอุตสาหกรรม สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไป ผมและทีมงานจะหาคำตอบมาให้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe SIMTEC เพื่อรับความรู้ดีๆจากเรา และพบกันคลิปต่อไปนะครับ